อาจารย์พร รัตนสุวรรณ อาจารย์พรรัตนสุวรรณถือเป็นปราชญ์ทางพระพุทธศาสนาท่านหนึ่งของไทย เชี่ยวชาญทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ รอบรู้ในการทำสมาธิและวิปัสสนากรรมฐาน แตกฉานในพระไตรปิฎก ปรัชญาและศาสตร์หลายแขนง ทำประโยชน์ให้ประเทศชาติและพระศาสนาไว้อย่างกว้างขวาง เป็นผู้แจกแจงธรรมะได้อย่างลึกซึ้ง มีผลงานทางตำราและก่อตั้งหน่วยงานเผยแพร่ศาสนามากมายเช่นธรรมวิจัย โรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแคมป์สน สำนักค้นคว้าทางวิญญาณ อาจารย์พรได้กล่าวถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า ซึ่งมีใจความสรุปได้ประมาณว่า พระองค์เป็นผู้มีเมตตาสูงมาก ทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ เมื่อได้พบเห็นพระองค์ท่านโดยเฉพาะด้วยตาตนเอง จะมีความชื่นชมยินดี และอยากรับใช้อยากทำอะไรถวายท่าน เหตุเพราะพลังเมตตาในพระองค์แผ่ออกมาดึงพลังเมตตาของแต่ละคน ซึ่งแต่ละคนจะรู้สึกได้มากน้อยตามความเมตตาที่ตนเองมี ลักษณะเช่นนี้เป็นลักษณะของผู้มีบุญ และผู้ที่จะประสบความสำเร็จ การจะมีคนรักร่ำรวยสุขสบายได้จริง จะต้องเกิดจากมีพลังเมตตาในตนเอง เป็นพลังที่ดึงให้มีคนอยากช่วยเหลือสนับสนุน เต็มใจรับใช้หรือทำงานให้ ปัจจุบันวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้แล้วว่าการกระทำแต่ละอย่างส่งผลให้เกิดความคิดและอารมณ์ต่างกัน อารมณ์ที่ต่างกันส่งให้ร่างกายหลั่งสารเคมีและเกิดพลังงานบางอย่างขึ้น ซึ่งวัดผลได้บ้างแล้ว เช่นผลที่เกิดกับโมเลกุลน้ำ แสงออร่าในตัว และคลื่นสมอง คนดีจะมีออร่าและคลื่นสมองแบบหนึ่ง มีพลังงานที่ส่งให้โมเลกุลน้ำในร่างกายเรียงตัวเป็นระเบียบ กระตุ้นการปล่อยสารเคมีที่มีประโยชน์ต่อร่างกายออกมาเป็นประจำ ส่วนคนไม่ดีจะมีออร่าและคลื่นสมองอีกแบบหนึ่ง มีพลังงานที่ส่งให้โมเลกุลน้ำในร่างกายเสียสมดุล และกระตุ้นร่างกายปล่อยสารเป็นพิษออกมาทำร้ายตัวเอง พลังงานที่เกิดจากใจของแต่ละคน หากเหมือนกันจะดูดเข้าหากัน ถ้าแตกต่างกันจะผลักกันออก ดังนั้น คนชอบทำบุญจึงรู้สึกไม่อยากอยู่ร่วมกับคนที่เห็นแก่ตัว เด็กหลังห้องจึงหมั่นไส้เด็กเรียนหน้าห้องโดยไม่มีเหตุผล การทำดีกับคนไม่ดี เขาจะไม่เห็นคุณค่า ทำให้รู้สึกว่าทำบุญกับคนไม่ขึ้น ต้องแยกแยะนะครับว่าทำดีกับคนเลวแล้วเขาไม่เห็นคุณค่า ก็เลยเหมือนทำดีไม่ขึ้น แต่เมื่อทุกครั้งที่คุณทำดีจะเกิดพลังงานความดีสะสมในตัวคุณเองเสมอ คนรักหมาเห็นใครให้ข้าวหมาจรจัดก็นึกอนุโมทนาปลื้มใจ คนเห็นแก่ตัวไม่ชอบหมาก็นึกด่าและหมั่นไส้ในใจหาว่าโง่เอาเงินไปซื้อของกินเองดีกว่านี่แค่ตัวอย่างนะครับ พลังงานทางจิตวัดผลง่ายๆได้จากชีวิตประจำวันเช่น เห็นคนยิ้มเราก็อยากยิ้มเห็นคนหน้าบึ้งเราก็ขุ่นใจไปด้วย อาจารย์พรยังกล่าวไว้อีกบทหนึ่งประมาณว่า ผู้ปฏิบัติธรรมจะเข้าถึงหลักธรรมขั้นสูงไม่ได้หากไม่เชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีคุณสมบัติวิเศษต่างๆตามที่คัมภีร์กล่าวไว้ และประเทศไทยจะอยู่ไม่ได้จะวุ่นวายมากหากประชาชนส่วนใหญ่ไม่เชื่อมั่นในพระอัจฉริยภาพและการเป็นผู้ทรงคุณธรรมของในหลวง ติดตามเสียงอ่านหนังสือผลงานของอาจารย์พรในหมวดโลกหลังความตายซึ่งสนุกได้สาระและมีประโยชน์มากสามารถติดตามดาวน์โหลดได้ฟรีที่ โจโฉ ดอท เน็ต เลยนะครับ ประวัติย่ออาจารย์พรรัตนสุวรรณ อาจารย์พรรัตนสุวรรณเกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด เข้ากรุงเทพมาอยู่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ตั้งแต่อายุ สิบสาม ได้ศึกษาบาลีไวยากรณ์และแปลธรรมบทจนอายุ สิบเจ็ด จึงได้บวชเป็นสามเณร และเพียงพรรษาเดียวก็สอบได้ปริญญาสามประโยค และสอบได้จนถึงประโยคหกในขณะที่ยังเป็นสามเณรนั่นเอง เมื่ออายุ ยี่สิบ จึงได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุและรับหน้าที่เป็นครูสอนบาลีที่วัดมหาธาตุอยู่สองปี อาจารย์พรท่านเป็นพระที่ชอบศึกษาค้นคว้าโดยเฉพาะพระไตรปิฎก ต่อมาได้ขอลาไปปฏิบัติธรรมที่เพชรบุรีและย้ายไปอยู่กับท่านพุทธทาสระยะหนึ่ง ก่อนจะย้ายไปจำพรรษาอยู่ที่บ้านเกิดคืออุตรดิตถ์สองปี และย้ายต่อไปที่เชียงใหม่ซึ่งที่นี่เองท่านได้ตั้งใจศึกษาพระไตรปิฎกอรรถกถาอย่างเดียวถึงสี่ปีเต็มโดยไม่รับกิจนิมนต์ใดๆเลย ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เปิดโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ขึ้นเป็นครั้งแรกที่เชียงใหม่ และเทศอบรมธรรมะให้แก่นักเรียนและประชาชนทั่วไป ต่อมาถูกนิมนต์มาอยู่ที่วัดอุโมงค์และได้ตั้งพุทธนิคมเชียงใหม่ส่วนพุทธธรรมและอื่นๆ เมื่อย่างอายุ สามสิบ ปีในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ได้ร่วมกับหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ เทศอบรมนักเรียนและประชาชนในเทศบาลเชียงใหม่ จนได้รับความนิยมอย่างมาก เพราะเป็นแนวหลักธรรมเน้นเหตุผลไม่งมงายเข้าใจง่าย จึงทำให้เกิดการก่อสร้างพุทธสถานเชียงใหม่ขึ้นเป็นครั้งแรกในคราวนั้นเอง ต่อมาเมื่ออายุ สามสิบสี่ ปี ท่านอาจารย์พรได้ป่วยเป็นวัณโรค จึงจำเป็นต้องลาสิกขาและออกไปพักรักษาตัวพร้อมปฏิบัติธรรมไปด้วยที่ภูเขาห้วยฝ้าย เมื่อหายจากโรค ท่านจึงเริ่มออกสอนพระพุทธศาสนาให้กับโรงเรียนและวิทยาลัยต่างๆ โดยสอนให้ฟรีทุกอย่าง รวมเวลาตั้งแต่มาบำเพ็ญภาวนาและเผยแพร่ที่ภาคเหนือนานถึง สิบเอ็ด ปี จนมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในเมืองเชียงใหม่สมัยนั้นเป็นอย่างดี ต่อมาปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ทางมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้เชิญตัวมาเป็นอาจารย์บรรยายในคณะพุทธศาสตร์ และยังออกไปสอนตามโรงเรียนต่างๆอีกประมาณ สิบ แห่ง ต่อมาได้เปิดโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ในนามของมหาวิทยาลัยเป็นแห่งแรกในกรุงเทพ เป็นผู้ก่อตั้งธรรมวิจัยซึ่งอยู่ในวัดมหาธาตุสำหรับปรับปรุงวิจัยการบรรยายธรรมและการปฏิบัติให้เหมาะสมแก่นักเรียนเยาวชนและประชาชนทั่วไป การสอนของอาจารย์พรนั้นเข้าใจง่ายและลึกซึ้งไม่น่าเบื่อ จึงได้รับความนิยมในสมัยนั้นเป็นอย่างมาก ถึงกับผู้ฟังล้นห้องออกมาเลยทีเดียว นอกจากนี้ท่านยังบรรยายธรรมะซึ่งออกอากาศทางช่องเจ็ดสมัยขาวดำติดต่อกันเป็นเวลาถึงสิบปี ต่อมาได้ก่อตั้งสำนักพิมพ์และสำนักค้นคว้าทางวิญญาณขึ้น ท่านค้นพบว่าการจะสอนศีลธรรมอย่างได้ผล ควรให้เข้าใจหลักปฏิจจสมุปบาทก่อน จึงจะค่อยให้ความรู้ด้านอื่นๆต่อไป ซึ่งได้เขียนตำราไว้เป็นจำนวนมาก ทั้งแนวทฤษฎีตามหลักพระไตรปิฎก เช่นพระอภิธรรม รวมถึงแบบเข้าใจง่าย ภาษาง่ายๆ โดยเรียนรู้ธรรมะผ่านโลกของโอปปาติกะ หรือโลกหลังความตาย ซึ่งเป็นการเขียนด้วยการอิงหลักตามพระไตรปิฎกที่ท่านเชี่ยวชาญอย่างมาก ไม่ได้กล่าวลอยๆขาดเหตุผลแบบงมงาย การอธิบายยังประกอบไปด้วยงานวิจัยของต่างชาติ และบทความแปลจากทั่วโลก เพื่อแสดงเหตุผลประกอบให้คนรุ่นใหม่เข้าใจได้ว่า โลกหน้ามีจริง นรกสวรรค์มีจริง และน้อมนำมาสู่การเข้าใจธรรมะขั้นสูงได้อย่างไร ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้ก่อตั้งศูนย์ปฏิบัติธรรมแคมป์สนขึ้น เพื่อให้เป็นที่ศึกษาค้นคว้าวิจัย และฝึกอบรมด้านวิปัสสนากรรมฐาน และต่อมาได้มอบให้เป็นสมบัติของมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาจารย์พรรัตนสุวรรณเป็นผู้ดำเนินการตรวจชำระคัมภีร์อรรถกถาฎีกา ซึ่งเป็นหนังสืออธิบายพระไตรปิฎก และได้ส่งมอบให้กับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ซึ่งตรวจชำระและจัดพิมพ์ได้เสร็จแล้วถึง สี่สิบเจ็ด คัมภีร์ เป็นการมอบองค์ความรู้เพื่อความเข้าใจในพระธรรมอย่างละเอียดและถูกต้อง เปรียบดังได้มอบสมบัติอันล้ำค่าไว้ให้กับพระเณรและพุทธศาสนิกชนไทยเลยทีเดียว อาจารย์พรรัตนสุวรรณจากโลกนี้ไปทั้งที่มีงานที่ตั้งใจจะทำเพื่อพระศาสนาอีกมากมาย วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก สิริอายุได้ เจ็ดสิบสี่ ปี